สวัสดีสายเกมเรโทรทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วในช่อง Gadgetdoor Channel นะครับอ่าวันนี้ผมมาอยู่กับเครื่องเกมตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครมากๆเลย แล้วก็เห็นอย่างนี้มันไม่ใช่เครื่องเกม Emulator นะครับ เจ้านี่ก็คือ Playdate นะครับ เจ้านี่มันจะมีความน่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงหน้าตาของเจ้า Playdate กันเลยดีกว่านะครับ ที่มือผมนี่ก็จะเป็นสีเหลืองสดใสอย่างนี้เลยนะ เขาก็จะมีหน้าจอนะครับ อันนี้ประมาณ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม D-pad นะครับ นี่ ตัวปุ่มค่อนข้างทำมาดีเลยนะ แล้วก็มีปุ่ม A กับ B เท่านั้นนะในการกด action ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ส่วนของลำโพง ตรงนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ เวลาจะล็อกหน้าจอจากการไม่ใช้งานหรือว่าจะกลับมาเข้าเล่นเครื่องเกมอีกครั้งก็กดปุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนสำคัญของเจ้านี่เลยคือนี่ครับ ชิง โอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ อะไรครับเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบคันเบ็ดเลย <laughs> อ่ะไม่ใช่นะ มันเหมือนที่ที่ขันนะครับ คือไออันเนี้ยมันก็เอาไว้แบบในการควบคุมตอนเราเล่นเกมด้วยนะครับ ในส่วนของอันนี้นะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะ ไม่ต่างกับปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม D-pad เลยนะ มาดูด้านหลัง อ่า ด้านหลังเขาก็จะเขียน Playdate นะครับ นี่เป็นชื่อแบรนด์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตทางมุมขวาล่างนะครับ เขาจะมีเขียนรุ่นอยู่นะครับ เป็น Playdate พี ดี ยู ขีด วาย ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ by Penic นะครับ ผลิตที่มาเลเซียนะมาดูในส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาจะมีรูแจ็ค สามจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่อง Type C ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะ อ่า การที่เราจะเข้านะครับ เราต้องกดปุ่มล็อกจอสองทีนะครับ เพื่อจะเข้าไปในเครื่องนะ นี่เข้าไปใช้งานนะ อ่า อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อ่า เรามาดูข้างในกันนะครับ นี่ผมจะสังเกตว่าผมใช้ ไอ้คันคันหมุนนี่ในการเลื่อนลงมาอยู่นะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แบบกราฟิกหรือที่ไว้เข้าเมนูอะไรทั่วไปนะ มันคือเกมนะ เนี่ยพวกนี้มันคือเกมหมดเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันแบบโหย มันดูดีมากเลยอะแบบ อินดี้จัดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราผมลองเข้าไปสักเกมนะ อ่าอย่างเช่นเกมนี้ ตึ๊บกด A เข้าไป นี่เป็นไง อ่านี่เป็นชื่อเป็นเกมที่อยู่ใน มันไม่ใช่เกมทั่วไปแบบที่เราเล่นแบบพวก Famicom เกม เพย์ หนึ่ง อะไรเงี้ย นี่คือเกมในระบบของเขาเลยนะครับ ของ Playdate เลย อ่า เดี๋ยวเราลองเล่นดู Continue แล้วกันนะ เล่นไงไม่รู้อะแต่ <laughs> อ่า ปีศาจเยอะมาก ออกเลย ในภาพของเขานะครับ เขาจะมีสีขาวกับสีดำเท่านั้นนะ จะไม่มีสีอื่นๆนะครับ ว่าแต่นี่มันเล่นยังไงวะ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นผมสารภาพตามตรง เล่นไงไม่รู้ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมเลย กดออกนี่กดปุ่มเมนูได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโฮมนะ นี่ ก็จะออกมาละ อ่ะ เดี๋ยวลองเกมนี้ดิ เป็นไง อื้อหือ มีคุยด้วย เราเป็นดีเจในเกมนี้ หมุนดิ กด บี ค้าง คือเกมมันจะแบบหลายแนวมากเลยนะครับ ซึ่งแบบเป็นเกมที่ทางแบบผู้พัฒนาเขาทำกันมานะครับ โหคุยเยอะมากเกมนี้ เราก็ไอเราก็สายกดอย่างเดียวด้วยดิ <laughs> ไม่ค่อยอ่านด้วย เป็นไง โค นี่ อ๋อ มันเป็นเกมที่แบบ เราต้องฟังแบบจังหวะบีท แล้วเราก็เลือกให้มัน ให้ให้มันตรงกับที่มันเปิดให้ฟังตอนแรกนะ อุ้ย หาก่อน กว่าจะเข้าใจ อ่า นี่ไม่ใช่นะ น่าจะอันนี้แหละ อ่า เรากดปุ๊บ แล้วก็ confirm อ่า มันก็จะ match กันแล้ว อันนี้คือเราเลือกโทน beat ให้มันเข้ากับที่มันเปิดตอนแรกนะ อืม อืม มันเลย อ่า อันนี้ อันนี้ นี่เรียบร้อย หาจังหวะ beat เพลงนะครับ เนี่ย โอ้โห แค่เล่นนี่ก็เพลินแล้ว แบบ ฟังเสียง beat ไปด้วยนะ เกมนี้ โอเค เราลองเปลี่ยนเกมดู นี่เกมอะไรอะ Flipper Lipster นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ เป็นไง โอ้ มีอะไรบ้างอะ อ่ะลองเข้าไปดูนะ เล่นไงเอ่ย เฮ้ย เราอยู่ไหนอะ หมุนได้ไหม เฮ้ย เรา เราคือใครเนี่ย อ๋อ ต้องรับเพนกวิน อ๋อ นี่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  เนี่ยจะสังเกตว่าเราได้ใช้ เราใช้คันหมุนแล้วนะ เราต้องไปไหนวะเนี่ย งง เปิดเหรอ เอาเว้ย กดผิด อ่า เขาอยากไปชั้นไหน โอเค เข้าไป เข้าไป เข้ามา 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 อ่า ลูกค้าเพนกวินรอนานละ หมุนกันไป ใช่ไหมชั้นนี้ อ่า ใช่ ใช่ อุ้ย เพนกวินหงุดหงิดละ คือเกมมันจะมีหลายแนวมากเลยนะ แล้วมาไปไงต่อเนี่ย เอ้ย ขออภัยด้วยนะ <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นนะ ถูกชั้นบ่เนี่ย อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ถ้าไม่ ไม่ใช่ชั้นที่เขาต้องการ เขาก็จะไม่ออกมานะ ไปไหม ชั้นไหนดีครับ ชั้นไหนดีครับ อ่า ชั้นนี้ไม่ไปนะ ชั้นนี้ก็ไม่ไป โอ้ ไปล่างสุดเลยไป ไอ้นี่ คือจอมันก็ค่อนข้างเล็กนะ มองไกลๆมองไม่ค่อยเห็นด้วย มองยากนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับเกมเพนกวินขึ้นลิฟต์นะ ก็เดิมทีนะครับผมไปดูจากเว็บไซต์นะครับ เขาจะมีเกมฟรีให้ถึง ยี่สิบสี่ เกมนะครับ สำหรับใครที่ซื้อเครื่องนี้นะ อ่า เขาจะมีแจกมาให้ เริ่มแรกเนี่ย เขาจะให้มาสองเกมก่อน อ่า แล้วพอถัดไป หนึ่ง สัปดาห์เขาก็จะให้อีกสองเกม ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ ยี่สิบสี่ เกมนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบที่ ยี่สิบสี่ เกมนะ อ่า เราสามารถไปซื้อเกมมาเพิ่มได้นะฮะ นี่ ถ้าเราจะซื้อเกมนะ เรากดปุ่มเมนูนะครับ เราไปที่แคตตาล็อก โอ้โห ชอบ ยู ไอ เขามากเลย มันมีความแบบ คลาสสิกแบบ เขาเรียกคลาสสิกหรือเปล่า มัน เออ มันมีความแบบ เฮ้ย เราเห็นแล้วแบบ ชอบอะอะไรเงี้ยฮะ นี่ นี่ตัวอย่างนะ นี่ก็คือเหมือน feel เหมือนแบบเราเข้าในมือถือเราจะโหลดเกมเงี้ยครับ ใน Android หรือ iOS นะ อันนี้ก็จะเป็นเกมให้เราโหลดนะครับ แต่เราก็ต้องซื้อด้วยนะ อันเนี้ยเขาจะมีราคาอยู่ แปด เหรียญรวม tax ด้วยนะ โอ้ย สุดๆไปเลย ดูดิเกมเนี่ย โอ้โห สองเหรียญ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบทางแบบ ค่ายพัฒนาที่อยู่ในระบบของเขานะครับ ซึ่งแบบมันไม่ใช่เกมแบบที่เราเล่นกันนะครับ แบบพวก เพ หนึ่ง เพ สอง Famicom Game Boy อะไรเงี้ยนะ อ่าแล้วเราลองกดออกดูนะครับ นี่ก็จะมีเลือกค้นหาเกมอีก แบ่งเป็นหมวดอีกนะ หมวดแบบ Quick Play นะครับ Action Adventure อ่า Rhythm นะ Puzzle Racing อาร์ พี จี โอ้โห มีหลายโหมดมากนะ หมวดเกม Sport Strategy อ่าแอปก็มี On Sale All Game แล้วก็ Wish List นะอ่าผมลอง อันนี้ดู อ่า Star Pick อ่าน่าจะเป็นพวกเกมที่ทางแบบผู้พัฒนาเขาแนะนำนะนี่ แปดเหรียญ อืม ก็ ก็ต้องซื้อมานะ ถ้าอยากจะเล่น อ่า Quick Play อ่าในส่วน Action นี่โอ้เกมเยอะเหมือนกัน อาจจะสังเกตว่ามีคำว่าฟรีด้วยนะอ่าแสดงว่าเกมเหล่านี้นะครับ เราสามารถโหลดมาเล่นฟรีได้เลยนะครับ วิธีการกด สมมุติจะโหลดอย่างนี้กดปุ่ม A นะครับ แล้วก็หมุนคันโยกนะครับ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ อุ้ย ต้องหมุนเร็วกว่านี้ หมุนช้าไปไม่ได้ด้วย อ่า อันนี้เขาก็กำลังจะ เอาเกมมาให้เรานะ อ่า เรียบร้อยแล้ว กดดาวน์โหลด กด A โอเค อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกมที่เรามีนะครับนี่พวกนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกม อะไรต่างๆที่เราโหลดมานะฮะ นี่มาแล้ว Real Steel ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมก เรากดเข้าไปเราก็กด install ได้เลย นี่ นี่เขาก็จะดาวน์โหลดครับ อ่า เราจะมาพูดถึงในส่วนของ setting ของตัว Playdate นะครับ กดปุ่มเมนูมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูที่ setting เนาะ อ่า เขาจะมีเกมหัวข้อเกมนะครับ ตรงนี้ก็เราก็เอาไว้เข้าไปดูเกมที่เราลงเอาไว้นะครับ อ่า แล้วก็เกมที่เราจะโหลดไว้ด้วยนะ อ่า ออกมา อันนี้ในส่วนของ Account นะครับ อันนี้ส่วน Wi-Fi ซึ่งตัวนี้นะครับ เครื่องนี้รองรับ Wi-Fi ด้วยนะฮะ ส่วนของ Lock Screen นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่การ Lock Screen ของเขาอ่ะ เขาจะไม่จอดับไปเลยนะครับ เขาจะมีนาฬิกาโผล่ขึ้นมาเสมอ อันนี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบไหนนะครับ Analog อ่า Digital Word นะครับ Auto Lock On เปิดปิดได้นะ แล้วก็จะมีส่วน Setting ต่างๆนะครับ อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองเล่นเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ Reload to Remember แค่ชื่อก็น่าลองแล้วเอ๊ะ ปืนลูกซอง เกมยิงแน่นอนนะ อันนี้ อ่า เขาบอกว่าให้หมุนไอ้นี่นะ อ๋อ ใส่กระสุน เคลื่อนได้ เฮ้ย อะไร ยิงผี นี่นะ หมุน กระสุนหมด นี่ เฮ้ยเฮ้ย เกือบ เกือบ นี่ นี่ไง นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ นี่ไง เห็นลิบลิบพี่ยิงหมดนะ อืม นี่ไงโอ้ย โหต้องยิงไปด้วยหมุนไปด้วย อืม มีเก่งกว่านี้อีกไหม หืม โอ้ยมันเริ่มไวมันเริ่มไวเฮ้ยใครหัวเราะใครหัวเราะ ตลกเหรอตตลกเหรออืมอืมอืม นี่หมุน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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย ไม่ทันมันมาอย่างไวเลย เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที นี่ไงหมุนรอเลยหมุนรอเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โห มันเริ่มไวมันเริ่มไวมันไวจริงมันไวเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามสอง เท่าเดิมเลยปะเนี่ยสามเมื่อกี้สามเอ็ดอันนี้สามสอง โอเคตื่นเต้นดีอะเกมนี้ อ่าอีกเกมหนึ่งนะ เกมตกปลานะครับวิธีเล่นก็คือเราให้หมุน ผมเรียกคันเบ็ดแล้วกันนะ เอาคัน หมุนวงล้อลงไป ให้เจอปลาแล้วดึงขึ้น หมุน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  อ่า หมุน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 หาปลาหาปลาหาปลา หาปลาหาปลาสี่พันเมตรแล้ว ได้ปลาฉลามแน่นอน หมุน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  หมุนไปหมุนไปหมุนไปเจอไหม ทำไมเงียบเหงาจังท้องทะเลแห่งนี้ เฮ้ยจ๊ะเจอแล้ว เงี่ยว แล้วก็หมุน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  นี่ครับ ถ้าใครไม่อยากเมื่อยมือผมแนะนำสองร้อยเมตรพอ อันนี้ลงไปเป็นหมื่นโอ้กว่าจะขึ้นไปได้ ไม่มีระบบออโต้นะเกมนี้หมุนเอาอย่างเดียวนะ โอเค ได้แล้ว ปลาบาราคูด้าเก้าสิบห้าเซนติเมตรขออีกตัวขออีกตัวผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันแบบลึกได้เท่าไหร่ สามหมื่นแล้วโหเบ็ดที่ไหนครับเนี่ยยาวขนาดนี้ลงไว้ได้สักแสนนึงเอาวะ
A few moments later.
มาขนาดนี้แล้วเอา เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยมือแล้วเมื่อยแขนแล้ว เออ อืมถึงแล้วอืมไหน เอ้ยปลาสองตัวเลยนี่ กลับกลับ อยากรู้ปลาแสนหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนวะเอาตากล้องมาช่วยหมุนหน่อยดิ ไม่ไม่ไม่อีกทางอีกทาง อีกทางเออตากล้องหมุนเลย เออนะ นี่ อ่า คนเล่นคนเล่นลงปล่อยให้ตากล้องหมุนขึ้นไปนะ โอ้ย แม่สนุกไหมสนุกไหม โอ้ยสนุกมากเลยนะโอ้เกมนี้ผมบอกเลยใครอยากได้กล้ามแขนนะผมเล่นเกมนี้เลย ได้แน่นอนกล้ามแขนเนี่ยแต่ได้แค่แขนขวานะแขนซ้ายไม่ได้เท่าไหร่ละโอ้โหเพิ่งสามหมื่นเองเอาไปไหมเนี่ยวัสดุเขาดีมากเลยนะได้หมุนขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยนะปลาเลี่ยมทองนะลึกขนาดนี้ เออเนี่ยนะความลึกระดับหนึ่งแสนเมตรนะครับ ให้ตากล้องเขาชักกลับมานะ เก้าสิบเก้าเซนนะโอ้ คุ้มไหมเนี่ยเนี่ยหน้าตาน้องหมาน่ารักเดี๋ยวลองเล่นดูดิเป็นไง อุ้ย เมนูโหลดก็น่าเล่นแล้วครับทุกคน อ่าเขาให้หมุนคันโยกลงไปนะ มี story ด้วยนะ แต่นี้ก็ต้องแบบคนที่ อ่านภาษาอังกฤษได้หน่อยนะครับถึงจะเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ feel เหมือนเกมเรียงเพชรนะครับเนี่ย เรียงเพชรเกมเรียงเพชร แต่มันจะต่างตรงที่แบบเวลาเราเรียงปุ๊บมันก็จะแบบจบเลยนะอันนี้เราต้องแพ็คให้เขาด้วยโดยการกดอีกทีหนึ่ง มันไปได้ไกลๆไหม อ๋อไปได้ไกลด้วย อ๋อโอเค ไปไว้หมด เหมาทีเดียวเหมาทั้งแผงไปเลยอ่ะ นี่เรียบร้อย Good boy โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ โอ้ยคือแบบ ยี่สิบสี่ เกมนะครับเล่นเพลินๆฆ่าเวลาได้สบายๆเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Playdate นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเครื่องนี้นะครับก็จะมีเกมให้เล่นฟรีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมนะครับ อ่าก็รอไปเกมละสองอาทิตย์นะเขาจะส่งมาให้เรื่อยๆแต่ก็จะมีเกมฟรีที่เราสามารถโหลดได้นะครับผ่านแคตตาล็อกนะครับก็เป็นเครื่องเกมที่มันค่อนข้างแบบแปลกดีนะแล้วก็มีเกมแต่ละเกมเนี่ยเราสามารถเล่นได้เพลินๆแบบเล่นแก้เบื่อแบบออกมาข้างนอกเล่นได้สบายๆเลยนะครับหน้าจอเขาค่อนข้างคุณภาพดีด้วยนะครับเป็นหน้าจอที่ไม่ reflect ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเครื่องเกมนี้นะครับเครื่องเกม Playdate นะครับราคาของเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับไปตามกันได้เลยนะเขาอยู่ต่างประเทศนะเราก็รอเวลาส่งนิดนึงนะอ่าสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลใดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเรา Gadgetdoor Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ